จับตา อัยการสั่งฟ้องครูไพบูลย์พรากผู้เยาว์หลังฟ้องหมิ่นอดีตเมียหนึ่งล้าน อีกหนึ่งมหากาพย์ดราม่าที่เป็นประเด็นร้อนอยู่พักใหญ่กับกรณีของเอ๋มิราชนวิรันวานิช นักร้องสาวค่ายไหทองคำเรคคอร์ดร่ำให้กลางไลฟ์สดเล่าถึงเหตุการณ์ขึ้นศาลระบุตนเองนั้นถูกศาลตัดสินจำคุกยอมรับว่าไม่ได้เตรียมใจ และคนที่ทำให้มานั่งอยู่ตรงนี้คือพ่อของลูกอย่างอดีตสามีครูไพบูลย์แสงเดือน ฟ้องหลังออกรายการโหนกระแสเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านบาท เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดประจักษ์ชัยไหทองคำได้โพสต์เฟซบุ๊กพร้อมแท็กเอ๋มิราระบุว่า แฮชแท็กอัยการสั่งฟ้องครูคดีพรากผู้เยาว์แล้วเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม หกห้า ที่ผ่านมางานนี้คงหายซ่า เพราะเป็นคดีอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้ไม่รอลงอาญานะอย่าร่าเริงให้มากกรรมติดจรวดครับ อัญประกาศเดี่ยวแฮชแท็กข่าวด่วนพนักงานอัยการ หนองบัวลำพูมีคำสั่งฟ้องครูคดีพรากผู้เยาว์เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม หกห้า แล้วคดีอาญาแผ่นดินไม่มียอมความ ไม่รอลงอาญาจบเบะบ่อเท่บ่อยากเว้าหลายยายห่าง